สวัสดีค่ะ วันนี้แป้นซื้อคะน้ามานะคะ อันนี้เขาเรียกคะน้าอะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาทำคะน้า ราดน้ำมันหอยกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราดูคะน้าใบที่มันแก่อย่างเงี้ยเราไม่เอานะคะ เราเอาใบอ่อนๆอย่างเงี้ยยังพอใช้ได้ แต่ว่าเราจะเอาต้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาปอกเปลือกเลยค่ะ เราจะทำอย่างนี้ทุกต้นนะคะ เสร็จแล้วเราจะไปหั่นให้มันเป็นพอชิ้นพอคำนะคะ เสร็จแล้วเราจะไปลวกกันค่ะ เราล้างน้ำอย่างนี้นะคะ เราปล่อยให้เขาประมาณสักห้าถึงสิบนาทีนะคะ เราไม่ต้องไปใส่สารอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องไปใส่เกลือ ไม่ต้องไปใส่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ไอ ผงอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่จะกำจัดนะคะ เราล้างอย่างน้ำเดียวก็พอค่ะ นะน้ำอย่างเดียวนะคะ ประมาณสัก สองน้ำถึงจะดีค่ะ แล้วก็แช่ประมาณห้าถึงสิบนาทีก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาอีกน้ำหนึ่ง ที่เราล้างคะน้าสองน้ำคือครั้งแรกคือเราจะเอาฝุ่นออกนะคะ ครั้งที่สองคือเราจะ เอาไอ้พวกสารที่มันติดตามใบอะค่ะ แล้วก็ไอ้ฝุ่นที่มันเล็กๆที่มันอยู่ในใบอะค่ะ มันจะตกตะกอนนะคะ เท่านี้เองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปค่ะ เราจะมาลวกคะน้ากันก่อนนะคะ ก่อนอื่นแรกเรา เปิดไฟใส่น้ำลงไปเพื่อเราจะลวกกันนะคะ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดกันค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ และใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ที่เราใส่เกลือกับน้ำมันพืชนะคะ หนึ่งคือ ให้มันมีรสชาติ สองให้น้ำมันจับที่ ผักมันจะดูสวย นะคะ เราเหมือนกับผัดผักเลยค่ะ พอคะน้าสุกแล้วนะคะ เราตักขึ้นมาเลยค่ะ เอาก้านเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเรากลัวมันไม่สุกก่อนเนาะ อืม ถ้าเกิดใครชอบนิ่มหรือใครชอบกรอบก็เราจะดูอีกทีนึงนะ อีกทีนึงนะคะว่า ใครชอบแบบไหน แต่อันนี้มันสุกแล้ว เราตักขึ้นมาเลย โอเค เนี่ยเหลือก้าน แป๊บหนึ่งขึ้นเลย สุกยังโน้ตก้าน น่าจะสุกแล้ว พอเราลวกเสร็จแล้วนะคะ เรามาล้างน้ำเลยค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ล้างน้ำมันจะไม่เขียวนะคะ มันกลายเป็นเหลืองแทนนะคะ เราเอาความร้อนของเขาออกไปค่ะ เราเอาความร้อนของผักออกนะคะ มันจะได้ไม่ เขาเรียกอะไรนะ จะไม่สุกเกินไปแล้วมันจะไม่ สี ของเขาก็จะไม่คล้ำ มันจะดูสวยสดใสค่ะ นี่ พอแล้ว เรามาทำน้ำราดกันเลยนะคะ เราไม่ต้องเปิดไฟนะคะ เรามาใส่เครื่องก่อนค่ะ มีน้ำมันหอย มี ผงชูนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลตัดเค็มนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำไปนิดนึง เปิดไฟค่ะ ถ้าเกิดอยากให้มันมีรสชาติมากกว่านี้ ซอส ถั่วเหลืองหน่อยนึง พอเราทำน้ำราดเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมผัก ราดลงไปเลย เท่านี้ก็ขึ้นเสิร์ฟได้แล้ว ง่ายใช่ไหมคะ ง่ายและแถมอร่อยด้วย ตอนแรกไปสั่งที่ตามร้านอาหารนะคะ เฮ้ เราก็สามารถที่จะทำได้นี่ เขาเรียงเรียงมาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันนั้นคือเขาจะตัดเป็นต้นยาวหน่อย อันนี้เราจะตัดสั้นพอคำ แต่ว่าไม่ไม่ถือว่าสั้นมากนะคะ เสร็จแล้ว คะน้าราดน้ำมันหอยค่ะ ขอบคุณค่ะ กดติดตามง่ายๆสไตล์แป้นด้วยนะคะ กดให้กำลังใจเป็นด้วย